ไม่เห็นเลย
ก็สวัสดีนะครับตอนนี้กำลังเดินทางนะครับเพื่อนๆ ที่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ผมกำลังเดินทางกลับต่างจังหวัดเด้อนะครับ สงกรานต์บ้านเองนะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับพวกเราต้องรณรงค์นะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องอย่าลืมนะครับใส่แมสทุกคนทุกครั้งนะครับ ป้องกันโควิดนะฮะ ช่วยกันด้วยนะครับผม อันนี้เราก็มาชมโหดอกคูณเหลืองๆสวยๆงามๆเด้อพี่น้อง ที่ผ่านมาเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้เนี่ย สวยมากเลย ขับรถก็อย่าประมาทนะครับผมให้มีสติทุกครั้งนะครับที่ขับนะครับ เพื่อน FC ทุกคนที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนี่ไงดอกคูณสวยมากเลยนะครับ สงกรานต์ปีนี้เราน่าจะได้แค่มาดูดอกคูณอย่างเดียวนี่แหละครับ คงไม่ได้สาดน้ำกันเนาะ เดี๋ยวไปถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะถึงบ้านนะครับผมจะ พาไปที่กระหน่ำผมเลยนะครับที่สวนผมเลยเนาะ โอเคครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ โอเค เอาไหม
ตรงไหน
ปิดเลย
แดงนี่เหรอ
เนี่ย สงสัยข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยนะครับนะ รถติดยาวเลย อันนี้จะเข้าบุรีรัมย์นะ ขับมาแต่เช้าแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิ่งได้ตลอด เดี๋ยวพอมาเจอตรงเนี้ย นะครับนะ รถติดเลย ติดตรงเนินซะด้วยสงสัยมีรถชนกันแน่ๆข้างหน้า ค่อยๆไปนะครับเราต้องมีสตินะครับ ดูดอกคูณ ดูดอกคูณไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สงสัยมีรถชนกันแน่ๆมีเกิดอุบัติเหตุข้างหน้า ไม่มีใครย้ายเหรอ เห็นป้ายนั้นไหมครับ เขตชุมชนนะครับ เฮ้ยเขตชุมชนนี่แสดงว่ามีคนขับเร็วนี่แหละไปชนอะไรหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะว่าชนคน
ไม่ก็ต่อโควิดเปล่า
เขตชุมชนโรงเรียน
เป็นเด็กนักเรียนชนโรงเรียนอะไรนะ
หรือว่าเขาจะตรวจโควิด -19 หรือเปล่า ไม่น่าใช่อ่ะ อันนี้รุ่นเดอะนะครับ นี่มอยแดงรุ่นเดอะ เป็นรถในฝันผมเลยนะครับนั่นน่ะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นวิ่งสบายเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับ แต่ฝั่งเรานะครับติดตอนตรงขึ้นเนินด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับถ้าเป็นไปติด ป้ายรถใครนะครับขออนุญาตนะครับ ไม่มีใครถือกล้องให้นะ เห็นไหมครับรถไถแซงผมไปแล้ว รถไถนานะครับแซงเราไปเลยโอ้โหนู่นนะซ้ายเนาะเห็นแต่หลังคาแวบๆแวบๆนะครับนะ ตานะครับ ส่งของแน่ๆเลย นึกว่ารถอะไรไม่รู้ดูเอาเองนะครับ บ้านหนองสแกนะครับ นี่เลย เขตบ้านหนองสแกนะครับมีอะไรสักอย่างนะครับ พวกเราลุ้นไปตามกันนะครับว่ามันจะมีอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับ
ทำไมเขาข้ามมาเลนนี้หมดแล้วไม่ใช่เขาทำทางเหรอ
ใครจะทำทางเวลานี้แม่มึงเนาะ
ทำไมเขาข้ามกลับไปกลับมา
มันจะมีอุบัติเหตุแน่เลย นู่นไงฝั่งนู้นเนี่ยตั้งไกลนู่นนะอ๋อมีอุบัติเหตุจริงๆด้วยนู่นอยู่นู่นนะครับไฟไม่อยู่นู่น เพื่อนๆเจอไหมครับอ๋ออะไรวะเนี่ย
ของเขาหลวงมั้ง
อ๋อรถชนกันอยู่นู่นแน่ๆเลยนะครับนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะตัดใกล้ๆนะค่อยถ่ายนะ หมายเลข หนองกี บนถนน24นะครับ น่าจะมีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับทำให้รถติดนะครับนะ ก็แชร์ไปนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ ตอนนี้ครับผมมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ออกมาจากกทมตอนเที่ยงนะครับ ขับมาเรื่อยๆรถไม่ติดนะครับ
อยากกินหนังมัน
มาถึงน้องกี่ก็ 14:55 อ๋อ จะ3 ชั่วโมงนะครับ เฮ้ยวิ่งรถไวอยู่นี่วะ นี่นะครับเขาแยกทางนะครับ เอารวม เลนมาใส่กันนะครับ อ้าวไอ้นั่นไม่รู้เรื่องอ๋อนั่นจะกลับ เราต้องเข้าซ้ายนะครับ
ไม่น่ามันช้า
ขอบคุณครับ เพราะทางนั้นมันน่าจะมีปัญหาแน่ๆเลย
งั้นเขาเอารถเข้ามาจอดไว้ตรงนี้เลย
ดู หน้าจอดิดูหน้าจอ จะมองดูที่ไหนแล้ว ตากล้องหัวดอหรือเปล่าเนี่ย
สต็อปไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว นี่นะครับเป็นเลนสวนนะครับ เขาเรียกว่าสวนเลนนะฮะ เพราะว่าทางเส้นนั้นน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับเขาถึงมาให้ใช้เลนนี้นะครับ ถือดีๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับ แม่ต่อไปก่อน รู้แล้วครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับฝั่งนู้นที่ใช้ทางไม่ได้ครับก็คือเพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นไม้ล้มครับเมื่อกี้ครับพายุเข้านะฮะ เห็นไหมครับมองดูนะครับต้นไม้ล้มนะครับไม่น่าละนะครับนี่ ต้นหนึ่งนะครับเขากำลังตัดทางออกแล้วก็ฝั่งโน้นอีกเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ ไม่ได้อุบัติเหตุนะครับแต่ว่าเป็นต้นไม้ล้มทับทางนะครับ
ลากยาก
นี่ไงนะครับยืนไป เห็นครับ สูงเลยเด้ เห็นฝั่งนู้นไหมครับ นี่ไง นะครับนะ ดูเลยนะครับต้นไม้โค่นล้มนะครับนี่ไงผู้ช่วยนะครับ มีพยาบาลมาดูอ๋อแสดงว่าทับรถด้วยแน่ๆเนี่ยอ๋อรถเก๋ง ที่ลากไปเมื่อกี้โดนแน่ๆเลยว่ะ เห็นไหมเนี่ยมีรถกู้ชีพมาช่วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยเด้อนะครับต้องระวังด้วยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหหักเลยเด้อต้นนั้นนะหักเลยนั่นน่ะเห็นไหม โอเค กว่าจะถึงนะครับมาถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วไม่ใช่ถึงนะฮะแต่ใกล้จะถึงแล้วนะครับนะ ใกล้จะถึงจุดหมายนะครับใกล้จะถึงไร่ผมแล้วมืดเลย ไฟเหลืองแม่ๆนี่เราต้องไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวถึงผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ เลยอำเภอสิรินธรมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเลยนะครับ ดูโค้งข้างหน้านะครับ นี่คือกลางคืนมันนอกนะครับ เป็นอย่างนี้นี่เองเงียบสงัด ผมจะไปไร่นะครับสงกรานต์นี้มาเที่ยวไร่ เที่ยวสวน เที่ยวบ้านเกิดกันดีกว่านะครับนะ อย่าตัดไปเลยนะครับ อันนี้ขึ้นเนินนะครับภูสีเสียดนะครับ เขาเรียกว่าภูสีเสียดนะครับไม่รู้ภูอะไรกันแน่นะครับ ตากล้องก็อะไรกันนะกันหนาวะ อาจจะลายตานิดๆนะครับตากล้องเมานะครับ เดี๋ยวจะตัดไปอีกนะครับ ตอนลงเนินนะครับ สวยมากเลย สำหรับ บ้านนอกคอกนานะครับ ให้เหมือน บ้านป่าบ้านดอนอันเดียวกันนะครับนะ จะตัดไปอีกนะครับได้ตัดความสวยงามให้ไปดูอีกทีนะ มาถึงแล้วนะครับมาถึงที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกมาถึงแล้วนะครับมันมืดหน่อยนะครับ นี่เลย โอ้โห เพิ่งมาถึงนะครับ สวัสดีครับ นี่เลยนะครับ สวัสดีครับ ยายสวยสวัสดีครับ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับยังเนี่ย สวัสดีครับ อ้าวว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ ผมตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ